องค์หญิงก็รู้นะพระเจ้าค่ะว่าข้าหม่อมฉันเนี่ยแอบรักองค์หญิงมาตั้งนาน
อุบากองถึงจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของหญิงอย่ามายุ่งกับหญิงเลยออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่องค์หญิงที่ข้าหม่อมฉันมาในวันนี้เนี่ยเพื่อบอกความรักองค์หญิงถ้าองค์หญิงไม่รักแล้ว เห็นทีว่า องค์หญิงต้องโดนปั้มแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
อุบากอง จะบ้าไป พูดรู้เรื่องไหม
ที่พูดตรงๆว่าหลงรักจะเปรียบด้วยศักดินาคนหลงเสน่ห์แม่เลทยา
อยาก
เห็นใจมา มันบางคืนอยู่ใกล้ หัวใจมันแกว่ง
จบแล้วใช่ปะ
อุบากอง
ใจร้อนแรงเกินอัคคี
บอกให้หลีกทาง
ขอจูบสักที สิหล่อนนะจะจูบเสียให้นอนตาค้าง แม่เลทยา หน้านวล ถึง ไม่ควร ก็ค้าง
อุบากองพูดรู้เรื่องไหม
ไม่ดี
บอกให้หลีกทาง
ไม่ดี วันนี้เสร็จแน่
หัวใจประสาทจากสุในความเจ้าอุบากอง ความรักของเจ้า เรียกร้องแต่เราทั้งสองแตกต่างถ้ารู้ถึงกู มังสุมา จะถูกอนุชาไตรสวน เจ้า
ไม่กลัว
นั้นไม่ สมควรหา อยู่ในตัวสองข้าง จุดใจชอดโทษอุกฤษโทษถึงกับลิดตารางอุบากองบอกให้หลีกทางเลยช่วยด้วย
เสียงผู้หญิงนี่
เสียงร้องของเรตยาครับ
องค์หญิง
ทำให้มังช่อได้ยินครับ พยายามวิ่งไปแต่ยังทันหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
มังช่อ
หยุดนะ
ช่วยหญิงด้วยมังช่อ
อุปกรณ์ ทำอะไรของเจ้า เฮ้ยนี่มึงอีกแล้ว รู้ไหม จะทำแบบนี้ รู้ถูกเข้ามา ไม่กลัวแล้วไม่กลัวใครทั้งนั้นแล้วตอนนี้ นี่จะไม่ให้เที่ยวใช่ไหมเนี่ย เป็นไปไม่ได้
ช่วยหญิงด้วย
นี่มึงเป็นพี่ภาษาอะไรเนี่ยโน่ ภาษาอะไรเนี่ยฮะมึงรู้จักเขาเสียสละให้น้องรู้จักไหม
ไม่ได้ในบทเนี่ยเขาห้ามโกงจะกู้นางเอกมันไม่ได้หรอก
ก็ก็ลองให้เกี่ยวสักวันหนึ่งไงอ้าวไม่แน่นะเกี่ยวนางเอกแม่แม่ชอบใจเดี๋ยวหางานติดกันห้าคืนขึ้นมาเนี่ยตกใจนะมึงเลย
ไป
นี่นี่ไม่ยอมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยอม
ไม่ยอมกูฆ่ามึงแน่
ระวังตัวนะมังช่อ
วันนี้ตัวข้าฟ้าสดได้มา รับบท ดาวร้าย ถึงลูกไม่รอลวดลาย มันมาหมดความหมายหมอเมงจะเป็นพระเอกนี่แหละน้อง กูนี่ก็พอ เป็นได้ ตุที่รักจะแน่ แค่ไหน ยังห่างไกล ความเก่ง จะฆ่าสุดที่รักเพื่อพักเบรกแล้วเอาไปเป็นพระเอกเสียเอง เอามา
เราตัวนะต้องชอบ
เชิญแล้ว สั่งฟ้า สดน้องรัก
แหม
แม่หวาน
น่าดูเลยนะ
ช่างเก่งนัก จริงไอ้น้อง อยากให้ผู้ชม เขามองจ้องฝีมือไอ้น้องมันเจ๋ง อยากส่งไปเป็น พระเอก แถวแถววิเวก วังเวง ไปจะไปไหนก็ไป แม่สอนไว้เป็นพี่น้องอย่าทะเลาะกัน ไป ไม่ดิ มึงไม่สงสารกูบ้างไง ไว้ ไปเลยแหละอย่าคานมายืมตังค์กูนะมึง มึงนั่นแหละ
ไหนบอกว่าไม่รักไงไม่รักเขาแล้วจะมาช่วยเขาไว้